สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวการเมืองวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ต้องบอกว่ากำลังร้อนแรงอยู่เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
คือสถานการณ์ล่าสุดที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในพื้นที่รอบๆ ปราสาทเขาพระวิหาร และก็วัดแก้วสิกขาคีรีสวรรค์ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นทั้งคลิปวิดีโอ รายงานข่าวแล้วก็ภาพถ่ายจากทั้งสองฝั่งเลย
อืม
ซึ่งพอเอามาวางเทียบกันแล้วเนี่ย มันเหมือนกับหนังคนละม้วนเลยครับ
ใช่ค่ะ มันมีเรื่องเล่าที่ขัดแย้งกันอย่างชัดเจนมาก ซึ่งทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนกว่าแค่การปะทะกันธรรมดาธรรมดา
เอาละครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน เป้าหมายของเราก็คือการพยายามแกะรอยเรื่องเล่าที่มันสวนทางกันพวกนี้ทำความเข้าใจว่าทำไมพื้นที่ตรงนั้นถึงมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ขนาดนั้น และที่สำคัญที่สุด ความเคลื่อนไหวล่าสุดทั้งหมดเนี่ยมันกำลังบอกอะไรเราอยู่กันแน่ เริ่มจากเรื่องเล่าฝั่งกัมพูชาก่อนเลยนะครับ มีคลิปวิดีโอตัวหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมา
ค่ะ
เป็นภาพทหารกัมพูชาพากลุ่มคนดูเหมือนจะเป็นสื่อหรืออินฟลูเอนเซอร์ของทางฝั่งเขา เดินเข้าไปในพื้นที่วัดแก้วครับ แล้วก็มีการพูดคุยกับพระสงฆ์รูปหนึ่ง แต่พอเห็นแล้วมันสะดุดตาทันทีเลยครับ
จีวรของท่านใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ จีวรของท่านเป็นลายดอกไม้ ซึ่งปกติเราไม่เคยเห็นพระสงฆ์ห่มจีวรแบบนี้
เป็นจุดที่แปลกมากค่ะ การแต่งกายมันผิดไปจากธรรมเนียมปฏิบัติที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งมันก็ชวนให้ตั้งคำถามตั้งแต่แรกเห็นเลย
ครับ แล้วพระรูปนั้นก็ให้สัมภาษณ์ อ้างว่าท่านจำวัดอยู่ที่นี่รูปเดียวมาตลอด แล้วก็ชี้ให้ดูความเสียหายรอบๆ บอกว่าทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการโจมตีของทหารไทย
อืม
ฟังดูเหมือนการเปิดฉากสร้างเรื่องเล่าให้ตัวเอง เป็นผู้ถูกกระทำทันทีเลย
ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ผู้ชมที่เขาต้องการจะสื่อสารด้วยค่ะ
ครับ
การจัดฉากลักษณะนี้นะคะ ทั้งการพาสื่อเข้าไป การนำเสนอภาพพระสงฆ์ที่ดูไม่ปกติ แต่ดูน่าสงสาร พร้อมกับคำกล่าวอ้างว่าศาสนสถานถูกโจมตี คือมันเป็นการ PR ที่คำนวณมาอย่างดีมากเลยค่ะ
เหมือนวางแผนมาแล้ว
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักอาจจะไม่ใช่คนในประเทศเขาด้วยซ้ำแต่เป็นการมุ่งเป้าไปที่ประชาคมโลกโดยตรง เพราะประเด็นการโจมตีสถานที่ทางศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากในเวทีระหว่างประเทศ มันสามารถสร้างภาพให้ไทยเป็นฝ่ายรุกรานได้ทันทีเลย
คือใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารระหว่างประเทศเลยว่างั้นเถอะ แต่ทีนี้แหละครับ คือจุดที่มันน่าสนใจมาก เพราะในขณะที่คลิปนั้นพยายามเล่าเรื่องว่าวัดถูกโจมตี มันดันมีภาพถ่ายอีกชุดหนึ่งออกมา เป็นภาพล่าสุดเลย แล้วมันคนละเรื่องกันเลยครับ
เป็นภาพไหนคะ
เป็นภาพทหารกัมพูชาในชุดเครื่องแบบเต็มยศเลยครับ ถือปืนอาก้า เดินตรวจการอยู่ตรงซุ้มประตูวัดเลย
แบบเปิดเผยมาก
ใช่ครับ ไม่มีการหลบซ่อนอะไรทั้งนั้น คือถ้าบอกว่าเป็นวัดที่มีพระอยู่รูปเดียว ภาพที่เห็นมันควรจะสงบ แต่นี่มันเหมือนค่ายทหารชัด
ภาพเดียวเปลี่ยนความหมายของสถานที่ไปเลยนะคะ จากศาสนสถานกลายเป็นที่ตั้งทางทหารทันที
ๆ ถูกต้องครับ
มันคือหลักฐานที่มองเป็นอย่างอื่นได้ยากมาก
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มันมีข้อมูลจากฝั่งไทยด้วย เป็นคำให้การของอดีตทหารพรานที่เคยประจำการอยู่ตรงนั้นพอดี
อ๋อ ค่ะ
เขาเล่าว่าจริง ๆ แล้ววัดนี้เป็นวัดที่เพิ่งสร้างขึ้นมาไม่นาน ในอดีตไม่เคยมีพระสงฆ์จำวัดอยู่จริง ๆ เลยด้วยซ้ำในหมู่ทหารไทยที่นั่นเขารู้กันดีอยู่แล้วว่า
อืม
มันเป็นแค่ฉากบังหน้าของฐานที่มั่นทางทหาร แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เขาบอกว่าบางทีทหารกัมพูชาเอาครอบครัวก็ไปอยู่ด้วย ทั้งภรรยาทั้งลูก
ถ้าข้อมูลนี้เป็นจริง มันก็ยิ่งตอกย้ำทฤษฎีการใช้โล่มนุษย์ หรือในกรณีนี้คือโล่ทางวัฒนธรรม ให้ชัดเจนขึ้นไปอีก
ครับ
การกระทำแบบนี้มันฉลาดแกมโกงมากในเชิงยุทธศาสตร์นะคะ เพราะมันบีบให้ฝ่ายไทยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใจสุดๆ
ลำบากใจยังไงครับ
ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าตัดสินใจตอบโต้ด้วยการยิงเข้าไปในพื้นที่ที่ถูกเรียกว่าวัด อะไรจะเกิดขึ้น
ก็เข้าทางเขาเลยสิครับ เขาก็จะมีภาพไปบอกทั่วโลกว่า ไทยโจมตีวัดทำร้ายผู้บริสุทธิ์
ถูกต้องค่ะ
ทั้งพระทั้งผู้หญิง ทั้งเด็กที่เขาเอาเข้าไปอยู่ข้างใน
ใช่เลยค่ะ มันคือการวางกับดักทางข้อมูลข่าวสารอย่างสมบูรณ์แบบ มันทำให้การปะทะตามแนวชายแดน ไม่ใช่แค่เรื่องของการยิงต่อสู้กันอีกต่อไป แต่กลายเป็นการต่อสู้เพื่อช่วงชิงความชอบธรรมในสายตาชาวโลก ซึ่งบางครั้งมันสำคัญกว่าการแพ้ชนะในสนามรบด้วยซ้ำ
พอพูดถึงการใช้ศาสนสถานเป็นฉากบังหน้าแบบนี้ มันไม่ได้มีแค่ที่วัดแก้วเอมที่เดียวนะครับ ผมว่าเรื่องที่ตัวปราสาทเขาพระวิหารเองก็มีอะไรคล้าย ๆ กันเกิดขึ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ที่นั่นสถานการณ์ซับซ้อนยิ่งกว่า เพราะมีสถานะเป็นมรดกโลกค้ำคออยู่ด้วย
ล่าสุดเลยครับ มีภาพทหารกัมพูชาขึ้นไปทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบนตัวปราสาทเลย
อืม
ดูขลังมาก มีการขอพรให้คุ้มครองทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ ดูเปี่ยมไปด้วยศรัทธามาก
แต่ถ้าเราดูพฤติกรรมของพวกเขาก่อนหน้านี้ มันก็จะเห็นความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากค่ะ
ๆ ย้อนแย้งสุดๆเลยครับ เพราะก่อนหน้าที่จะมีพิธีนี้เนี่ย มีหลักฐานชัดเจนว่าเขาใช้ตัวปราสาทเป็นที่ตั้งทางทหารแบบเต็มรูปแบบ
ค่ะ
มีการเอาเครนขนาดใหญ่ไปติดตั้งไว้บนนั้นเลย ซึ่งแหล่งข่าวทางทหารของไทยระบุว่าเครนตัวนี้ไม่ได้เอาไว้ก่อสร้างนะครับ แต่เอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์สอดแนม
โอ้โห
ทั้งเรดาร์กล้องประสิทธิภาพสูง หรือแม้แต่อุปกรณ์ต่อต้านโดรน ซึ่งมันคือการกระทำทางทหารที่ขัดต่อหลักการของมรดกโลกอย่างชัดเจน
แล้วเครนตัวนั้นตอนนี้เป็นอย่างไรคะ
โดนทำลายไปเรียบร้อยแล้วครับ มีภาพเปรียบเทียบก่อนหลังชัดเจนมาก
อ๋อ
คือฝ่ายไทยยิงทำลาย แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการ คือไม่ได้ยิงใส่ตัวปราสาทให้เสียหายนะครับ แต่เป็นการเล็งยิงที่ฐานของเครนอย่างแม่นยำจนมันถล่มพังลงมาเอง
เป็นการส่งสารที่ชัดเจนมาก
ใช่ครับ ว่าไทยจะไม่ยอมให้มีการใช้พื้นที่มรดกโลกในทางทหาร แต่ก็ระมัดระวังไม่ให้ตัวปราสาทเสียหาย
พอเอาลำดับเหตุการณ์มาเรียงกันแบบนี้นะคะ พฤติกรรมการทำพิธีบวงสรวงมันดูเปลี่ยนไปเลย
ครับ
มันไม่ได้ดูเหมือนเกิดจากความศรัทธาที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเฉยๆ แต่มันดูเหมือนเป็นปฏิกิริยาต่อการสูญเสียเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างเครนไปมากกว่า
เหมือนกับว่าพอเครื่องมือไฮเทคโดนทำลาย ก็เลยต้องหันกลับมาพึ่งไสยศาสตร์แทน
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ค่ะ 1 คือเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ทหารของตัวเองที่เพิ่งเสียเปรียบไป 2 คือมันอาจจะเป็นความพยายามอีกครั้งในการสร้างเรื่องเล่า ตอกย้ำภาพว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำที่บอบช้ำ จนต้องหันไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คล้ายๆ กรณีพระที่วัดแก้วเลย
ใช่ค่ะ คล้ายกันเลย เป็นการแสดงอีกฉากหนึ่งในสงครามข้อมูลข่าวสาร
เรื่องนี้มันน่าเศร้านะครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามเลยว่า แล้วคุณค่าที่แท้จริงของคำว่า มรดกโลกมันคืออะไรกันแน่
อืม
ถ้ามันสามารถถูกลดทอนคุณค่าให้กลายเป็นแค่เครื่องมือทางทหาร หรือเป็นฉากหลังในการสร้างเรื่องเล่าเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองได้อย่างง่ายดายขนาดนี้
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะมันกระทบกับความน่าเชื่อถือขององค์กรระหว่างประเทศที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลย
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพครบทุกด้าน เราลองเปลี่ยนมุมมาดูฝั่งไทยกันบ้างดีกว่าครับ
ค่ะ
มีเรื่องราวที่น่าสนใจและสะท้อนอีกบรรยากาศหนึ่งได้ดีมากเลย เป็นเรื่องของทหารไทยนายหนึ่งที่ประจำการอยู่แนวหน้า อายุแค่ 19 ปีเองครับ
ยังหนุ่มมากเลยนะคะ
ครับ เขาเคยบาดเจ็บจากการปะทะมาแล้วด้วย โดนสะเก็ดกระสุนปืนคอหรือปืนโครกของฝั่งกัมพูชาเข้าที่ขาและแขน ก็ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่เรื่องมันอยู่ตรงนี้ครับ พอรักษาจนหายดีแล้ว แทนที่เขาจะขอย้ายไปอยู่แนวหลังเพื่อความปลอดภัย
อืม
เขากลับอาสาขอกลับมาประจำการที่ฐานเดิมที่ที่เขาเคยเจ็บตัวนั่นแหละครับ
โห ทำไมล่ะคะ ปกติเจอแบบนี้ทหารหนุ่มๆ ส่วนใหญ่น่าจะขยาดแล้วนะ
พอมีคนถามเขา เขาก็ตอบง่าย ๆ เลยครับว่า เป็นห่วงเพื่อน กลัวเพื่อนที่ยังสู้อยู่จะลำบาก
โอ้โห
แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ เขาบอกว่าพอปลดประจำการแล้ว เขาตั้งใจจะสมัครเป็นทหารอาชีพต่อเลยด้วยซ้ำพอฟังเรื่องนี้แล้ว ในมุมมองของคุณ อะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้คนหนุ่มๆตัดสินใจแบบนี้ได้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดขนาดนั้นครับ
มันสะท้อนเรื่องขวัญและกำลังใจที่จับต้องได้จริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่คำพูดสวย ๆ ในรายงาน
ครับ
เรื่องนี้บอกเราว่ามันมีความผูกพันกันเหมือนพี่เหมือนน้องในหน่วยรบจริง ๆ ความรู้สึกรับผิดชอบต่อเพื่อนพ้อง มันมีพลังมากกว่าความกลัวส่วนตัว ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งในการรบ โดยเฉพาะในสงครามที่ยืดเยื้อและมีความตึงเครียดต่ำๆแบบนี้ ขวัญกำลังใจของทหารนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญ
แล้วมันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่มาช่วยเสริมภาพเรื่องขวัญกำลังใจของฝั่งไทยให้ชัดขึ้นไปอีก คือมีพระสงฆ์เดินทางไปที่ฐานปฏิบัติการเหมือนกันครับ แต่บริบทมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย
น่าสนใจค่ะ เล่าให้ฟังหน่อย
คือพระครูสุธรรมวิริยลังกาท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดตะเคียนทองอยู่ที่จันทบุรี ท่านเดินทางไกลมากเพื่อจะไปเยี่ยมให้กำลังใจทหารที่ชายแดนโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ท่านไม่ได้ไปรูปเดียวนะครับ แต่พาลูกศิษย์ลูกหาไปด้วย เอาของกินไปเยอะมาก ทั้งก๋วยเตี๋ยว กล้วยทอด
ไปทำให้ทหารกินกันสดๆ ถึงที่ฐานเลย
แล้วท่านก็เดินไปตามฐานต่างๆ ทำพิธีประพรมน้ำมนต์ให้พร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคน
พอเอาภาพนี้มาวางเทียบกับภาพพระจีวรลายดอกไม้ที่ฝั่งกัมพูชา มันคือความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งใช้ศาสนสถานเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ ใช้พระสงฆ์เป็นนักแสดงในสงครามข้อมูลข่าวสาร แต่อีกฝ่ายหนึ่งนำความเชื่อทางศาสนามาใช้เพื่อหล่อเลี้ยงจิตใจของกำลังพลอย่างแท้จริง
อืม
เป็นการใช้ศาสนาเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ ไม่ใช่เพื่อเป็นเครื่องมือในการเผชิญหน้า
มันคือการใช้ศาสนาในคนละมิติกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ พอเราเอาเรื่องทั้งหมดมาต่อกันแบบนี้ ภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่า สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่มันคือสงครามข้อมูลข่าวสารเต็มรูปแบบจริงๆ
ใช่ค่ะ
มีความพยายามอย่างเป็นระบบจากฝั่งกัมพูชาในการสร้างภาพให้ตัวเองเป็นเหยื่อ เป็นผู้ถูกกระทำแต่ในขณะเดียวกันก็ใช้พื้นที่อ่อนไหวทางวัฒนธรรมและศาสนาเป็นฐานที่มั่นทางทหาร นี่มันคือการต่อสู้เพื่อควบคุมเรื่องเล่า ไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่กันแล้ว
ถูกต้องค่ะ และบทวิเคราะห์สุดท้ายจากความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เราเห็น จากข้อมูลคือภาพการลำเลียงเสบียงอาหาร น้ำดื่ม แล้วก็อาจจะรวมถึงกำลังพลกลับเข้าไปในที่มั่นอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีภาพเหมือนกำลังจะถอนตัว
ครับ
มันชี้ให้เห็นว่าพวกเขายังไม่มีเจตนาที่จะลดระดับความตึงเครียดอย่างแท้จริง การกระทำแบบนี้มันคือการเตรียมความพร้อม หรือการกลับมาเสริมกำลัง ซึ่งทำให้สถานการณ์โดยรวมยังคงเปราะบาง และต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอน
ค่ะ
ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจและอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อครับ
เชิญเลยค่ะ
ในข้อมูลที่เราสำรวจกันมาเนี่ยมันมีการพูดถึงถนนเส้นใหม่ที่กัมพูชาเพิ่งสร้างเสร็จ
อืม
มุ่งตรงมายังพื้นที่ขัดแย้งแถวๆนี้เลย
ค่ะ
มีการวิเคราะห์จากฝ่ายความมั่นคงว่าถนนเส้นนี้ดูจากลักษณะแล้ว ไม่ได้สร้างเพื่อการท่องเที่ยวหรือการคมนาคมของชาวบ้านทั่วไปแน่
แต่มีจุดประสงค์ทางทหารโดยเฉพาะ
ๆ ใช่ครับ สร้างมาเพื่อเป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงโดยเฉพาะ ให้สามารถลำเลียงคน อาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่ได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ การลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานถาวรอย่างถนนแบบนี้ มันกำลังบ่งบอกถึงเจตนาระยะยาวของเขาในพื้นที่นี้อย่างไร และมันจะส่งผลกระทบต่อโอกาสที่จะเกิดสันติภาพอย่างยั่งยืนในอนาคตได้อย่างไรบ้างครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปข่าวการเมืองวันนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ